เก็บคนละหมอง เออ
ป๊าด มันได้บัดนี้
เห็ดบ่มีอยู่นี่บ่มีเห็ดมีแต่บลูเบอร์รี่
อืม
บ่บ่บ่แลกบ่แลกไปบ่แลกเจ้าดอกไปโลด
อย่าปาก
อิหยังล่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาเก็บบลูเบอร์รี่จ้าพี่น้องจ้า
อิหยังล่ะ
แล้วก็คุยกันกับหลานให้หลานเราอ่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนของการทำงานให้ฟังเนาะจ้าม่วนๆเนาะจ้าพี่น้อง
ป๊า ด โอ้ เป็นแดงๆอยู่พอดี ใจเหาะบ่
ป่านี่หลายหลายลูกใหญ่จ้าพี่น้อง
ไก่ ไก่คักบ่
มาชมมาเก็บเป็นหมู่หวี เก็บนำกันจ้า
เปล่าเก็บเด้อลูดเอาก่อน อืม กล้องก็อยู่ไกล
เว้าแฮงๆตัว
หือ
ก็เว้าแฮงๆตัว เว้าแฮงๆ
บ่ อยากให้เห็นซั่นดอกว่าชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งทีหลังเนาะจ้าพี่น้อง ป๊าด หลายกว่าอัน คลิปที่แล้ว
ป้านี่คักอีหลี
อุ้ยแต่ลูกใหญ่ๆแหม
แม่น
โอ้ย
เก็บง่ายพร้อมเดะนี่
ได้เอา เข้าช่องแข็งไว้กินอีหลีตัวนี้
แม่น
เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นไหม
ต้องฟ้าวเดะนี่ แต่ว่าฟ้าวคักนี่ โอ้ ย่างกายมาแล้วเดะก็ต้องถอยถามเพราะว่า คือจั่งเก็บหมดแต่ว่าก็บ่หมด
เอา ว่างไหนเกาะไปเฮ็ดงานไสเกาะ
งานทำความสะอาดแคมปิ
อืมแคม้ปิ้ง
ง
เป็นจั่งใดการทำงานพอได้บ่
จ้ะ พอได้อยู่ ก็พอได้
พอได้อยู่ได้พอได้อยู่ได้กิน
จ้า ได้อยู่ อั่น มีเจ้านายใจดี
อืม
เพื่อนร่วมงานก็ดีแหน่
ดีแน่บ่ดีแน่
เอ้ย ตามอัตภาพ
อืม
ตามสถานการณ์ แต่ว่า ฉันมักก็คือว่ามัน มันเป็นงานบ่รำไรแหม
อ๋อ
เฮ็ดหน้าที่เจ้าของแล้วก็แล้วซี้แหมจ้า แต่ว่าดีเดะ ได้พบเจอผู้คนหลากหลาย
แม่น มักอยู่เฮ็ด
ก็ได้เว้าได้คุยจั่งซี้แหม
แม่นอยู่มักอยู่เฮ็ดแคมปิ้ง
ม่วนน่ะแหม
อืม
ตอนเฮ็ดงานเจ้าของก็เฮ็ดแล้วก็แล้วจั่งซี้แหม หน้าที่มีหยังก็เฮ็ดไป อันใดดีก็เฮ็ดเอา แนวใดบ่ดีก็อย่าเฮ็ดเท่านั้นตั่ว
อืม อืม
ซังตายแต่คนขี้บ่ลงโถส้วมนั่นน่ะ
<chuckles>
บางเทื่อก็งึดเดะ เข้าห้องน้ำนี่มันตีลังกาขี้บ่คนนี่มางึดแท้หวา อ้วกจั่งซี้ ย่างเข้าห้องน้ำแล้วเป็นหยังคือบ่อ้วกลงโถส้วมไปอ้วกใส่ อั่น อ่างล้างมือแหม
เออ โอ้
โอ๊ย อุบาทว์คัก
เคยไป เคยไปเฮ็ดอยู่ เจอศึกหนักคือกัน
คือแล้วแบบนี้มีคนโรคจิตพร้อมเดะ
อืม
นั่งดึงกระดาษเล่นในห้องน้ำน่ะ
เออ แม่น
นั่งแบบ
จนหมด จนหมดม้วนแหม
เออดึงเล่นซื่อซื่อนี่แหม
อืม
เปิดเข้าไปนี่แบบ โอ๊ย กองอากญากอยู่
งึดหลายเนาะ
โอ๊ย ฉันด่าเลยเดะ ฉันด่าเลย เพราะว่าหยังว่าติ ฉันเฮ็ดห้องนั้นแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่นี่เข้าไปพอดี
อืม
แล้วเลาก็บ่ออกมา ฉันก็ท่าเบิ่งว่า เอ๊ะ เป็นหยังเลาคือนั่งโดนแท้ จนว่าฉันน่ะทำความสะอาดพื้นห้องอื่นจนแล้วหมดจั่งซี้แหม
อืม
ออกมากระดาษกองเต็มพื้นเนาะ
<chuckles>
ป๊าดทิโถ่ ฉันว่าจั่งซี้ล่ะ เจ้าเป็นหยังมาดึงกระดาษเล่น ฉันบ่ได้ดึงเล่นเด้อล่ะ ฉันเข้าห้องน้ำ ป๊าด ม้วนใหญ่ใหญ่แหมยาย แบบยาวเป็นสิบเมตรน่ะ
อืม
กองเต็มห้องน้ำ ป๊าด ฉันร้ายเอาตั่ว
อืม
เจ้ามาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้อ อย่าให้ฉันเห็นอีก ฉันสิแจ้งความปรับเจ้าเดะ
อืม
ฉันปรับเจ้าห้าพัน ฉันก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
อืม
เจ้ามาทำลายทรัพย์สินของแคมปิงนี่จั่งใด ฉันว่าเนาะ เลาย้านฉันเดะบัดนี้ สั่นว่าซั้นแหม
อืม
ฉันสิบ่เฮ็ดอีก เห็นบ่ล่ะ สุดท้าย ที่แรกว่าบ่ได้เฮ็ด เจอฉันร้ายเอาเนาะ
<chuckles> จะจื่อบ่แม่นบ่
ว้าย บ่ได้เดะกับคนจั่งซี้ เราต้องทันตั่ว อีกอย่างหนึ่งเขาเจ้าบ่มีความเกรงใจเดะ บางคนจักอัดอั้นตันใจอิหยังแหม
อืม
มาเที่ยวเฮ็ดไปทั่วไปทีปเดะ อยู่บ้านเจ้าของบ่เฮ็ดเดะจั่งซี้
อืม
แต่ว่าหนักสุดคือช่วง อั่น ช่วงมีคอนเสิร์ตเด้อ
อืม
คนหลายคักอาทิตย์นั้น โอ๊ย เฮ็ดงานก็บ่อุ่น
วุ่นเลยแม่นบ่
สกปรกเร็วพร้อมห้องน้ำ ช่วงคอนเสิร์ตว่าง ว่างเขามีคอนเสิร์ตพิเศษนั่นแหม
อืม สองมื้อที่ดาราดังมานั่นบ่
สามพู้นแหล้วเนาะ เมื่อยแอ้แล้แหล้ว
อืม
บ่อยากว่าเข้าห้องน้ำแล้วเมื่อยหลาย บัดนี้ฮ้อน ปีนี้ฮ้อนแฮง ให้ว่าล้าง เปิดน้ำให้มันล้างหน้าไว้แล้วฉันสิลบใส่แล้วเนาะ
<laughs>
เหม็นขี้เจ้าของน้ำก็เหม็นบัดนี้คนขี้เหม็นน่ะ โอ้ย บางคนก็เขาไปอ้วกบัดนี้อุ้ยเนาะคิดบาปให้เด้ อ้วกเราบ่พอเด้ ล้างหน้าล้างปากกับของ บ่กดน้ำลงแหม ฉันเขาไปอ้วกก็โอ้ย กันเลย เป็นเรื่องของกันเลย เฮ็ดบาปกันโพด อันนี้เรื่องจริงเด้นี่
แม่นเชื่ออยู่
บ่ได้ตั้งใจเว้าเด้
อืม เชื่ออยู่ เคยเจอมาแล้วแบบนี้
แบบอันนี้ฮอดมาดามโลกนะ
อืม
ตั้งใจฟังเด้อมาดาม
<laughs>
เป็นหยังคือเอิ้นว่ามาดามโลก มันเป็นที่ เพิ่นเข้ามา ที่แรกเอิ้นฉันว่า อัน เป็นเป็นคนมาจากประเทศเพิ่นเด้ แต่ว่าอยู่อยู่ว่าซั่นว่า
อืม
Please help me ว่าซั่นว่า
อืม
ฉันก็ถูพื้นอยู่เด้ เป็นหยังล่ะยายซั่นดอก เป็นหยังไป What can I help you ซั่นดอก
อืม
Oh, I cannot take the paper in the toilet ว่าซั่นว่า
อืม
เออ ฉันก็โอเค I help you ว่าซั่นว่า ก็เลยเปิดออกมา ก็เลยอั่นแบบปลดล็อกให้เราน่ะแหมให้เราจับถูในมือสินะ
อืม
บาดนี้ ก็ออกมาปึ๊บ ฉันก็ถูพื้นอยู่เด้อ ก็บอกฉันว่า โอ้ย I'm so sorry, you cannot throw it down ว่าซั่นว่า
อืม
น้ำมันกดบ่ลงว่าซั่นว่า ฉันก็เข้าไปเบิ่งหาขี้เหนียวเอ้ย ขี้เต็มโถอยู่ป่านนี้ฉันก็เอ๊ะจังไดวะ
อ้ยา <laughs>
เออ ก็เป็นแนวนี้แบบ เอาฉันก็กดให้เด้ ฉันก็ย่างไปล้างมือไป บ้านนี้ทีนี้กระดาษเช็ดมือมาย้ายอยู่ข้างฝาน่ะ
อืม
โอ้ I'm so sorry, can you can you take it out for me, please พะนะ
อืม
เอา มันบ่แม่นแนวมันหลอดใส่ข่อยได้แม่ใหญ่นี่วะ ฉันก็ดึงให้ได้บัด ดึงแล้วบ่แล้วมาบอกว่าก๊อกน้ำเปิดน้ำบ่ได้บัด ฉันได้ด่าเอาซะ เลยบอกว่า ถ้าเจ้าบ่เซาพฤติกรรมเด้อมาค่ะ If you don't stop uh, behaving yourself ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
เออ I will call the security ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
เออ
โอ๊ย ๆ เพิ่นย้านบ่หั้นห
ย่านแล้วเนาะ ป้าดนี่ล่ะฉันเห็นว่ามาหลายเลย อาจสิแบบว่า อยู่บ้านเอาใจแต่ลูกแต่ผัวบ่ แล้วมาอยู่บ้านอื่นเมืองอื่นแล้วเห็นเขาเป็นต่างชาติ
อืม
ก็เลยอยากมีบทบาทเจ้านายกับคนใช้บ่ เข้าใจบ่ยาย
อืม เข้าใจเข้าใจ
เออ
สงสัยสิประมาณนั้นแหละ
เออ บาดนี้ มื้อรุ่นมาเด้
อืม
ฉันนี่ก็เอาคืนมายายนี่คือก็ใส่กุญแจปิดปากผัวเจ้าไว้นำจังบ่มาเว้านำผู้อื่นฉันว่าจั่งซี้ คนยืนล้างจานอยู่หัวหลัวว่าซั่น โอ้น่าอายเนาะ นี่เด้อในกรณีคนโรคจิตน่ะ มันมีอีหลีเด้มันบ่มันบ่แม่นนิทานเว้าเล่นหรือว่าเว้าให้ตลกโปกฮาเด้ยาย เรื่องจริงเด้นี่ มีเด็ดกว่านั้นอีก
บ่
อืม
โอ้
อัน เจ้าเห็นอัน Family Room บ่
เห็น
เอออยู่ตึกซีน่ะ
อืม
บาดนี้ เพิ่นก็เข้าห้องน้ำเนาะเอาเป็นว่าวัยรุ่นคู่หนึ่ง แล้วก็เข้าไปปึ๊บ เพิ่นก็ไปอาบน้ำล่ะเออ เบื้องหลังบ่ต้องคิดว่าเขาเฮ็ดหยังเนาะ บาดนี้ เราก็ออกมาฉันก็ ฉันก็ทำความสะอาดอยู่ห้องข้างมันก็ได้ยินหมดแหละว่าเขาเฮ็ดหยังน่ะ เราก็เลยออกมา ออกมาแล้วผู้หญิงลืมกางเกงในบาดนี้
<laughs>
เออ เอ้า มันคือบ่เอากางเกงในมันวะ ฉันก็เอาถิ่มแล้วเนาะแม่นบ่คัน เขาสิแล่นนำเอากางเกงในไปให้เขามันก็บ่คือเด้ ก็ท่าอยู่ดอกจ้าว่า โอ้มันว่า
อันกลับมาเอาบ่
กลับมา อันนี้ เพิ่นถามว่าเพิ่นเห็นกางเกงในฉันบ่ว่าซั่นว่าเห็นอยู่ อันฉันวางไว้หั่นล่ะอันฉันใส่ถุงพลาสติกไว้ให้มื้อวานอยู่อั่น อันเก้าอี้เนาะมันสิมีเก้าอี้สามสี่ตัวเด้ตั้งอยู่หน้าห้องน้ำบ่ เครียดให้ฉันเธอเฮ็ดกางเกงในฉันเหมือนขยะว่าซั่นว่า เอ้าอีนางอันนี้แหมวะ ที่จริงนี่ฉันว่าสิแล่นเอาไปซุกหัวเธอนั่นล่ะแต่ว่าฉันไปบ่ทันฉันเลยว่าจั่งซี้ล่ะ อืมก็เลยเอาใส่ถุง
ใจเย็นใจเย็น
มันบ่ได้เด
ต้องมี
้เขาบ่ได้ให้เกียรติเราน่ะหวี สิมาใจเย็นหยัง
มีสติเด้
เขาว่าให้เนาะว้ายสติค่ะ ถ้าบ่มีสตินี่สิบ่มีเหตุการณ์
สติแตกบ่
แบบนี้
<laughs>
อีหลี โอ้ยงูตอดดากเด้อเจ้าอย่านั่งคักนั่งแน่เลยยาย
<laughs>
เออ
ปวดแอวเนาะ
บักเห็บสิกัดดากเด้อนั่น
อืม ฉีดยาแล้วล่ะ โอ้ ป่านี่ลูกใหญ่แล้วก็ดก ถ้ามีแนวซ้อนเนาะ
แม่น
ซ้อนเอาซ้อนเอา
โอ้ยเป็นไข้เป็นโรคแล้วบัดนี้
อืม หลายแล้ว
อ๋อที่เด็กค่ะ
เอายังว่าดก ว่าแม่น
ดกแบบบ่บรรยะบรรยังเลย
บ้านป่าที่แล้วอั่นดกก็ยังบ่ได้ลูกใหญ่ก็ยังบ่ได้ดกปานนี้ก็ยังเก็บยากก็ยังลูกน้อยๆ
แม่น อืม
อันนี้ลูกโอ
น้อยก็ดกพอ
้ สะอ่อนคัก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆแล้วล่ะก็ คลิปนี้ก็สิจบคลิปแล้วจ้าพี่น้องจ้ายาวแล้ว
เว้านิทานสู่ฟัง
<laughs> เว้านิทานสู่ฟังเดี๋ยวจบคลิปก่อน ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามาเก็บ บลูแบร์นำกันขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ฝากในคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆอย่าฝ่าวทิ้งกันอย่าฝ่าวลืมกันเด้อจ้าก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพร่างกายสำคัญจ้าพี่น้องจ้าดูแลสุขภาพด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบาย